ลาบหมูสามชั้น น้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณผู้ชม หอมอ่ะเนี่ยทำไมต้องทำแล้วต้องน้ำลายไหลเนาะเนี่ยเอาละอ้าว โอ้โห เดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้า ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิใครอยากมีรถยนต์ฉันนะสิฉันนะสิใครอยากมีโชค
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ถ้าอยากมีโชคนี่เลยกับเมนูในวันนี้ ลาบหมูสามชั้นนี่แต่ก่อนอื่นจะดูนะครับถ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้ช่องเราก็ฝากกด Subscribe นะถ้าชอบใจก็กดไลค์นะครับถ้าเห็นว่าเป็นเมนูที่น่ากินแล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมาที่ร้านบะหมี่แป๊ะสุนก็ search ไปที่ตรงนี้เลย Google Map นะครับพิมพ์ว่าบะหมี่แป๊ะสุนก็จะมีแผนที่ให้มาได้โดยง่ายนะครับเอาละถ้าพร้อมแล้วกดกันเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้ะและนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดในการจะทำลาบ3ชั้นในวันนี้นี่เครื่องคาวทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับสังเกตนะผมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับในส่วนที่1ก็คือซอสปรุงรสตรงนี้สักประมาณช้อนครึ่งนะครับกับแป้งกรอบเนี่ยนะครับแป้งหมักนะเขาเรียกอะไรนะแป้งทอดกรอบเนี่ยประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะอันนี้ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนหนึ่งซึ่งเราจะเอาไว้ทำการหมัก3ชั้นโอเคครับส่วนทางฝั่งนี้ก็คือเครื่องปรุงรสนะครับก็ประกอบไปด้วยพริกป่นเนี่ยสัก1ช้อนโต๊ะมีมะนาว2นะครับน้ำปลา2นะครับสังเกตนะถ้าเป็นเมนูพวกนี้นะครับมะนาวกับน้ำปลาเนี่ยจะเท่ากันนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะมีอะไรนำนะเปรี้ยวนำหรือเค็มนำก็มากกว่านี้ก็แล้วแต่ชอบเลยแล้วก็มีน้ำตาลสักประมาณสัก1ช้อนชาพอนะครับเอาไว้สำหรับตัดเปรี้ยวตัดเค็มขึ้นมานิดนึงนะครับก็ยังมีข้าวคั่วตรงนี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับพริกป่นนี่ผมบอกไปยังประมาณ1ช้อนโต๊ะนะแล้วก็มีหอมแดงสัก2หัวแล้วก็ประกอบไปด้วยต้นหอมผักชีไทยผักชีฝรั่งและที่ขาดไม่ได้คือวันนี้ในการทำลาบ3ชั้นก็คือหมู3ชั้นนั่นเองนี่ไงหมู3ชั้นนะครับนี่
แล้วสามชั้นนี่มีชั้นอะไรบ้างอะพ่อ
ชั้น1ห้องครัว ชั้น2ห้องรับแขกไม่ใช่หมู3ชั้นนะครับหมู3ชั้นสไลด์นะครับนี่วัตถุดิบก็มี เท่านี้เองนะครับเอาละเรามาลงมือทำกันเลยไปพร้อมแล้วไปเร็วเอาละครับเรามาเริ่มทำกันเลยอันดับแรกนะจุดไฟ นี่ทำลาบ3ชั้นนี่นะมันต้องมีน้ำมันทอดด้วยนะอันนี้เรา ตั้งน้ำมันไว้ก่อนให้น้ำมันมันร้อนนะครับนะโอเค ตั้งไว้ก่อนนะ ขณะที่เรารอน้ำมันร้อนนะครับเราก็มาทำการ หมักหมู3ชั้นนะครับอันดับแรกซีอิ๊วขาวตรงนี้ช้อนครึ่งใส่ไปโลด ผมต้องมีอุปกรณ์เสริม <laughs> นี่มาแล้วนะครับนี่พอเราใส่ซีอิ๊วขาวไป1ช้อนประมาณ1ช้อนครึ่งนะครับเราก็ทำการหยำเขาเลยหมักเลย ให้เขาเข้าเนื้อนะครับนี่หยำเขาเลยนะครับใครอยากร่ำอยากรวยต้องเมนูนี้เลยลาบ3ชั้นนี่ ชั้นเดียวมันไม่พอมันต้อง3ชั้นนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ใส่แป้งทอดกรอบตรงนี้นะครับโรยไป นี่นะครับเพื่อจะให้ เนื้อเขาเนี่ยนะครับสัมผัสกับแป้งเวลาเราทอดมันจะได้มี texture ของการกรอบๆหน่อยนะครับแล้วก็หยำเข้าไปเลยนะครับแป้งทอดกรอบตรงนี้เราหยำเข้าให้ทั่วๆแป้งตรงนี้ ประมาณ2ช้อนใส่ให้หมดเลยเอาละนะครับแล้วก็คลุกเขาให้ทั่วๆนะครับ เสร็จแล้วพักเขาไว้สักแป๊บหนึ่งพักเขาไว้ก่อนนะพักเขาไว้ขณะที่รอน้ำมันเดือดแล้วก็รอให้ หมูของเราเข้าเนื้อเราก็มาทำการหั่นผักตรงนี้นะครับซอยผักนะครับนี่ผักชีต้นหอมนี่ผักชีฝรั่งเราหั่นเป็นท่อนๆนะครับประมาณสัก1ข้อนิ้วเนาะหั่นไปเลยครับ ประมาณสัก1ข้อนิ้วเนาะนี่ประมาณนี้ไม่ต้องซอยละเอียดมากนะครับเอาให้มัน เป็น ข้อๆอย่างนี้ นี่นะครับ คุณผู้ชมละนี่เสร็จแล้วนะครับต่อมาก็หั่นหอมแดงนี่หั่นหอมแดงนะ ปั๊บ อันนี้เราจะหั่นเป็นคล้ายๆเป็นแว่นๆนะครับ หอมแดงก็จะเพิ่มรสชาตินะครับนี่มีกลิ่นหอมๆแล้วก็เผ็ดร้อนทั้งผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งเนี่ยนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะครับมันเป็นเครื่องเคียงเนาะ พอไหมหมูต้องขนาดนี้เอาสักอีกครึ่งหัวแล้วกันมา อีกสักครึ่งหัวนะครับ โอเค เรียบร้อยเอาละขั้นตอนการเตรียม เราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มารอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่3ชั้นลงไปได้เลยนะครับน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วนะครับเราก็ทำการใส่หมู3ชั้นที่เราคลุกเครื่องตรงนี้เราค่อยๆหยอดใส่เข้าไปนะเดี๋ยวไม่งั้นเขาจะเป็นก้อนๆนี่เราหยิบเขาแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ วันนี้ผมจะทอด2รอบนะนี่ทอด2รอบนะครับอุ้ยติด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 มือติดมือ อุ้ยดีดเป็นไงล่ะดีดนี่ นี่ เราใส่ไปครึ่งนึงก่อนนะครับรอบแรกเนี่ยเราจะทอดให้เขาพอเขาเหลืองนะแล้วเราก็ทำการเอาเขาขึ้นมาพักไว้ก่อนรอบหนึ่งนะครับ ยังไม่เหลืองนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพอมันเหลืองปุ๊บนะเราก็ นำเขาขึ้นมาพักน้ำมันแล้วรอเขาเย็นแล้วเราก็ทอดอีกรอบหนึ่งให้เขาใช้ได้ โอเค พลิกเขาสักหน่อยนะครับ รอบนี้เราจะทอดให้เขาเกือบนะครับยังไม่ได้นะให้เขาเกือบก่อนนะครับหมูสามชั้นนะต้องใช้เวลานิดนึงแต่รับรองว่าอร่อยมากอร่อยแน่นอนประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้ดูนะ นี่ประมาณนี้เราก็ช้อนก็ขึ้นมาพักน้ำมันไว้ก่อนนี่มือนี่อีกมือหนึ่งมันก็ติดว่ามันขยับมันนี่อยู่เนาะโอเคเห็นไหมเริ่มเหลืองๆหน่อยนะแต่ว่ายังไม่สุกนะครับเราก็มาพักเขาไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันรอบแรกเราเอาขึ้นละรอบสองเราใส่ไปโลดนะครับเหมือนเดิมใส่ไป ให้เขาแยกแยะออกจากกันนะคุณผู้ชมไม่งั้นจะติดเป็นก้อน เอาละโอเคหมดเรียบร้อยถอดถุงมือได้ สบายมือละทีนี้นะครับเราก็เขี่ยให้เขาแยกออกจากกันนะเขาจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับอันนี้เราก็สะเด็ดน้ำมันเขาไว้ มันก็จะกรอบ อร่อยเมนูนี้นะครับคุณผู้ชม มันก็จะยุ่งยากในตอนแรกสักเล็กน้อยในการที่เราจะต้องทอดหมู3ชั้นตรงนี้นะครับให้มันกรอบน่ารับประทานนะมันก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่มันก็จะแลกมากับความอร่อยมากเลยกับลาบ3ชั้นชั้นเดียวเราไม่ทำเราจะทำ3ชั้นนี่ เสียเวลานิดนึงเสียเวลานิดนึง ยืนไกลมากเลย มันกระเด็นเมื่อกี้หมูกระเด็นออกมาชิ้นหนึ่งอะคิดดูแล้วกันเอาละผมปิดแก๊สแล้วนะปั๊บแล้วเราก็ช้อนก็ขึ้นมาเลย นะครับ น้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ย เต็มหน้าเลยอะคุณผู้ชมเข้าตาเลยโอ้โหเนี่ยเพื่อคุณผู้ชมเลยนะเนี่ย นะครับนี่ช้อนขึ้นมาเลยโอ้โหเฮ้ย ดูดิดูแขนนี่ไปหมดเลยอะ โชค3ชั้นได้มาแล้วชั้นหนึ่ง เข้าตาเลยเอาละครับเรา เอาเขาขึ้นก่อนนะให้รอให้เขาเย็นนะครับเพราะว่าถ้าเราทอดในเขาทีเดียวเลยเนี่ยเขาจะไม่กรอบนะครับเราต้องให้เขาเหมือนแคบหมูอะ เราทอดสะดุ้งน้ำมันเขา รอบหนึ่งก่อน นะครับโหเมื่อกี้กระเด็นกระดอนมากเลยอะหลังจากที่เรารอหมูเขาเย็นนะครับเราก็ปิดแก๊สตรงนี้ไว้นะครับรอหมูเขาเย็นเราก็มาเตรียมเครื่องตรงนี้เลยนะครับเอาละนี่ก็เลย น้ำปลา2ช้อนนะครับใส่ไปโลด มะนาว2ช้อนสิโอ้โหโดนน้ำมันถ้าพูดผิดพูดถูกนะแล้วก็น้ำปลา2ช้อนเอาละใส่ไปเลยนะครับ นี่แล้วก็พริกป่นอ๋อเดี๋ยวก่อนก่อนจะใส่พริกป่นเราใส่น้ำตาลตรงนี้ประมาณสัก1ช้อนชานะใส่ไปเลย ใครชอบรสมากกว่านี้ก็ใส่ได้นะครับ เอาละ ละลายเขานะครับแล้วก็ตามด้วยพริกป่นคุณผู้ชม หอมเลยอ่ะหอมเลยอ่ะ เอาละ อัตราส่วนนะครับก็2 2นะครับแล้วนี่น้ำตาลนิดนึง1ช้อนชานะครับเพื่อที่จะตัดเค็มกับตัดเปรี้ยวเขาให้เขาออกมาแบบนัวๆหน่อยนะครับแต่ถ้าใครชอบรสมากกว่านี้ก็ แล้วแต่ชอบเลยนะครับเอาละชิมไหม เปรี้ยวเค็มแต่มันจะหวานน้อยนะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับเพราะว่าเมนูนี้มันเดี๋ยวมันจะได้ความหวานจากเนื้อหมูนะเพราะนั้นเราจะ ไม่เน้นหวานเราก็มีเปรี้ยวกับเค็มมาอุ้ย น้ำลายสอมาพอดีพอดีเลยโอเคเอาละเราเตรียมเครื่องตรงนี้เสร็จแล้วนะครับส่วนข้าวคั่วกับหอมแดงกับผักเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ที่หลังตอนที่หมูเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ นี่ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ผมสกปรกเลอะเทอะนะทำหมูสามชั้นต้องระวังดูสิมันกระเด็นมาขนาดเนี้ย เมื่อสักครู่นี้นะหมูกระเด็นตกมาเลยโอเคเรากำลังจะมาทอดรอบที่2นะครับน้ำมันเดือดแล้วทั้งหมดตรงนี้นะครับนี่เราใส่ฟุ้มไปเลย โอเค นะครับใส่ฟุ้มไปเลยรอบนี้เราจะเอาให้เขากรอบเลยนะให้เขากรอบเลยนะครับเหลืองกรอบเลยนะครับแล้วเราก็ พอเขาได้แล้วเราเอาขึ้นมาสลัดน้ำมันแห้งๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ซับมันมันจะกรอบมากรอบที่2ก็ได้แล้วนะปิดแก๊สเลยปุ๊บเราทำการช้อนเขาขึ้นมานี่เป็นไงคุณผู้ชมนะครับสลัดน้ำมันเขาแห้งๆแห้งๆเลยนะแห้งๆแห้งๆนะครับเอาละแห้งๆมันจะได้กรอบๆนะคุณผู้ชมแล้วเราก็มา วางบนกระดาษซับมันอีกทีนึงนะครับเอาละต้องแห้งๆเลยนะ นี่นะครับ เคล็ดลับมันอยู่ที่ตรงนี้นะน้ำมันยิ่งน้อยที่สุดนะครับ ทำไมเราผมจะตามสองมือทำไมเนี่ยมือเดียวก็พอเอาละ โอเค นี่ น่ากินจังเลยโอเคหมดเรียบร้อยเฮ้ย เอาละเอาเรียบร้อยนะครับซับมันเขาซับมันเขาเป็นไงคุณผู้ชมจากกะละมังเบลเลอร์เทอร์เหลือแค่นี้ แต่มันก็แลกมาด้วยความอร่อยเอาละครับ เดี๋ยวให้เขาพักน้ำมันสักแป๊บหนึ่งนะให้เขาสะเด็ดน้ำมันให้เขาแห้งๆแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันครับเอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราให้เขา สลัดน้ำมันนะครับสะเด็ดสลัดอะไรเนี่ยแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับนี่ ใส่ลงไปเลยนะครับเนี่ยใส่หมูลงไปเสร็จปุ๊บนะเราก็ใส่ผักที่เราซอยไว้ลงไปเลยนี่ เห็นไหมมันจะยุ่งยากตอนแรกแต่ตอนหลังแล้วมันง่ายแล้วใส่ลงไปเลย นะครับแล้วก็ข้าวคั่วใส่ลงไปเลย หมดเลยนะครับเอาละแล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าเขานะครับเห็นไหม คลุกเคล้าเบาๆนะครับแล้วก็ต้องทำด้วยความรวดเร็วสักนิดนึงนะเพราะว่าไม่งั้นนะเดี๋ยวหมูตรงนี้นะครับเมื่อมันโดนน้ำมะนาวน้ำปลานานไปมันก็จะนิ่มเกินไป คุณผู้ชม หอมอ่ะเนี่ยทำไมต้องทำแล้วต้องน้ำลายไหลเนาะเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วกับลาบสามชั้นเดี๋ยวเราไปจัดจานกันนี่น้ำลายไหล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับลาบสามชั้นนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ10ตาเห็นไม่เท่าลงมือกินทุกครั้งทุกเมนูที่ผมทำทุกเมนูนะ ผมอยากกินตลอดอะนะครับเอาละนี่เลย โอ้โหนี่คุณผู้ชมลองดูสักคำหนึ่งนะนี่ มีทั้งหอมแดงมีทั้งสามชั้นนะนี่เลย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  น้ำลายทำไมน้ำลายมันจะไหลเอาละอ้าว ได้ยินเสียงไหม เปรี้ยวเค็ม แล้วก็เผ็ด หวานมันจะมีติดนิดๆเลยนะครับ เรื่องรสชาตินะครับเปรี้ยวเค็มหรือว่าเผ็ดเนี่ยหวานเนี่ย ไปปรุงเอาเลยนะครับแต่ของผมที่ผมใส่เนี่ย แต่ประมาณนี้ถ้าเราใส่น้ำปลา2เราก็ต้องใส่มะนาว2นะถ้าเราใส่มะนาว3น้ำปลาก็ต้อง3นะมันจะลงตัวกันพอดีส่วนน้ำตาลเนี่ยเราเอามาตัดเล็กน้อยนะครับก็ เป็นรสชาติที่พอดีนะ อารมณ์มันก็จะมีกรอบๆให้เคี้ยวนะครับมันก็จะไม่เลี่ยนเนาะเพราะว่ามันก็มีเครื่องเคียง มีผักมีหอมแดง ผมว่าเป็นเมนูที่ อร่อยอร่อยว่ะเดี๋ยวค่อยกินแล้วพูดไม่ได้ครับก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางไม่ว่าจะท่องเที่ยวหรือจะกลับบ้านนะก็ขอให้เดินทางโดยรถยนต์ เดินทางโดยสวัสดิภาพหยอกหยอกหยอกนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับกลับไปบ้านก็ไปไหว้พ่อไหว้แม่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ก็ อยากกินแล้วเราก็เผ็ดมากด้วยน้ำตาเตอไหลแล้วก็อายุวันโนสุขขังพลังลาละจ้า